วันนี้จะ อธิบายถึงเรื่องอารมณ์ อารมณ์ของกรรมฐาน ท่านเรียกว่าอารมณ์ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจถึงเรื่องอารมณ์ อารมณ์นั้นมีทั้งดีมีทั้งชั่ว ที่เรียกว่า กรรมฐานสี่สิบ นั่นท่านเรียกว่าอารมณ์ของกรรมฐาน นี่อารมณ์ที่ทั่วไป เช่นความคิดความนึก ความปรุงความแต่ง แม้ที่สุดแต่ ความโทมนัสน้อยใจ เสียอกเสียใจและดีอกดีใจ ซึ่งมันติดอยู่กับจิต มันห้อยแขวนอยู่กับจิตนั้น สลัดไม่ได้ละไม่วาง อันนั้นก็เรียกว่าอารมณ์เหมือนกัน อารมณ์ในทางที่ชั่วที่ไม่ดี อารมณ์นี่แหละ เป็นอุปสรรคของการภาวนาทำสมาธิ เป็นตัวภัยร้ายกาจ ห้ามมรรคห้ามผลห้ามพระนิพพาน เหตุนั้นในการทำความเพียรภาวนา จึงต้องจะต้องต่อสู้ อารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ เรียกว่าต่อสู้ข้าศึก เป็นข้าศึกเป็นภัยร้ายกาจ การสู้ต่อสู้อารมณ์ ก็จะต้องเอาอารมณ์มันมาสู้กันอีกเหมือนกัน อารมณ์ทางชั่ว เป็นภัยอันตราย แก่ความสงบคือสมาธิภาวนา อารมณ์ของความชั่วเป็นภัยอันตรายแก่ มรรคผลนิพพาน เรียกว่าสัทธาวรนินิเอสัทธาวร มัคคาวรสัทธาวร มันเข้าทำนองที่ว่า หนามปักก็หนามบ่ง คราวนี้เมื่ออารมณ์ทางชั่ว เข้ามาพัวพันอยู่กับจิตกับใจ ทำจิตใจไม่สงบได้ แล้วก็จำเป็นจะต้อง ใช้อารมณ์ ทางดีต่อสู้ ให้เข้ากับหลักกับหลักที่ว่า ชนะความชั่วด้วยความดีของเรา อารมณ์ในทางที่ดีพระพุทธเจ้าท่าน ประเทศหลายๆอย่างหลายใน ที่เราพากันอบรมมาทั้งปวงหมด เรียกว่าอารมณ์ในทางดี เอาพุทธคุณมาเป็นอารมณ์ จะนึกถึงพุทธเจ้า พุทโธพุทโธธัมโมสังโฆอะไร ทั้งหมดเรื่องทั้งหลายนี่แหละเรียกว่าอนุสติจิต พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ศีลา จาคานุสติ มรณานุสติอนุสติทั้งหมดทั้งสิบ เป็นอารมณ์ ทางดีสำหรับจะ ต่อสู้เอาชนะอารมณ์นั้นชั่ว นอกจากนั้นอีก ท่านอธิบายกว้างขวางที่เรียกว่ากรรมฐานสี่สิบ มันมีมากมาย ที่อธิบายวันนี้นะต้องการยังให้เข้าใจทั้งเรื่องอารมณ์เป็นประมาณ พูดโดยเฉพาะทั้งเรื่องอารมณ์ ให้รู้จักอารมณ์ อารมณ์และรู้จักโทษของอารมณ์ คนเราถ้าหากไม่เบื่อ ไม่เห็นโทษทุกข์ในอารมณ์ ก็สลัดได้แสนยาก โดยมากเข้าใจอารมณ์เป็นความสุข คิดนึกเพลิน สนุกไปตามเรื่องตามราว ชอบอันใดก็เพลินไปกับอันนั้น ชอบทั้งเรื่องเพลงเรื่องขับเรื่องเพลง ก็เพลินไปกับขับกับกับขับกับเพลง ได้ยินแล้วก็เพลินส่งไป นั่นเรียกว่าส่งไปตามอารมณ์ ได้ยิน เห็นรูปก็ส่งไปตามรูป ปรุงแต่งไปตามเรื่อง รูปดีรูป ไม่ดีรูปชั่วรูปเลว รูปสวยรูปงามรูปกิเลสกิลา ปรุงแต่งไปตามอารมณ์ไม่ตาม อารมณ์ คำว่า ปรุงแต่งคำว่าส่งไปนั้นเพื่อมันออกจากหลักเดิม จึงไม่เป็นสมาธิ ถ้าหากเรา ไม่เห็นโทษเห็นว่าเป็นคุณอยู่ตราบใด อารมณ์นั้นก็เป็นกามคุณ อารมณ์นั้นก็เป็น กามโทษ เป็นกามคุณ ถ้าเห็นโทษ เป็นของน่าเบื่อหน่าย ทำจิตใจให้เพลินมัวเมาลุ่มหลง ส่งนอกออกไกล แล้วเข้าใจอย่างนี้ เราเห็นโทษแล้วสลัดได้ง่ายปล่อยวางได้เร็ว อารมณ์มีทุกคน ที่จะเกิดอารมณ์ที่จะเป็นอารมณ์ในทางชั่ว ก็เพราะตัวของเรามีตัวกิเลสอยู่ภายใน ความรักความใคร่ความชอบใจและความเกลียดความโกรธ ความยินดีและไม่ยินดี มันมีอยู่ในใจของคนทุกๆคน เหตุนั้น มันจึงค่อยเป็นอารมณ์ อารมณ์นั้นพูดกันง่ายๆเลยว่าเป็นตัวกิเลส แต่คราวนี้เราสู้อะไรเราชำระอะไร ถ้ามันมีกิเลสคือไม่เห็นโทษเราก็ไม่พยายามที่จะทำดีไม่พยายามที่จะชำระสะสาง พอมีกิเลสเห็นโทษแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะจะชำระสะสาง ดีกว่าผู้ที่ไม่เห็นโทษ ผู้ไม่เห็นโทษเห็นเป็นคุณทั้งหมดแล้วก็หมดทั้งทางไม่มีทางที่จะชำระสะสาง ไม่มีทางที่เสียขัน เหตุนั้นอารมณ์ทั้งหลายนั้นถ้าหากผู้มีสติปัญญา พิจารณาเห็นโทษไม่ใช่เป็นของเลว เป็นของชั่วจริงละอารมณ์ในกิเลส แต่ไม่ใช่เป็นของชั่วในตัวของเรา คือเราเห็นโทษแล้วจะต้องสละ และพยายามกำจัด มันเลยกลับเป็นของดี เลยเป็นเหตุให้เรา เห็นภัย ได้ความรู้ ตื่นตัว ไม่มัวเมาแล้วลุ่มหลงลุกซุ่ม เพลิดเพลินอยู่กับเรื่องอารมณ์ทั้งหลายนั้นมันดีตรงนี้ที่ว่าดี เหมือนกันกับ คนเป็นโรคถ้าไม่มีโรคก็ไม่มียา เพราะเกิดโรคจึงค่อยแสวงหายากำจัดในวิชาเพราะโรค ได้ความรู้เพราะโรคเกิดขึ้น กิเลสมันเผาตัวของคนเรา ทุกคนได้เคยเผามาแล้ว เคยเดือดร้อนมาแล้ว เมื่อเราเห็นโทษในการที่มันเผาและเดือดร้อนมาแล้วนั้น เราเห็นโทษเห็นภัยเราพยายามที่จะกำจัดเผาผลาญ ให้มันวอดวายหายไป อาการพยายามที่จะกำจัด ให้มันวอดวายหายไปนี่ตัวนี้เป็นตัวปัญญานี่เป็นของดีดีตรงนี้ อยู่ที่เฉยไม่รู้เรื่อง ก็ไม่รู้สึกนึกคิดแล้วไม่เห็นโทษเห็นภัยอะไรเลย อยู่ด้วยโมหะอวิชชา ไม่มีหนทางที่จะแก้ไขจมนานนักแบบนั้น ถ้าหากเราเห็นโทษเห็นภัยมันแล้วตื่นตัวรู้สึก นึกคิดได้ระวังภัยต่อไปอาการที่ระวังไม่ให้มันเข้ามาเผาผลาญสันดานของเราอีกนะ นั่นกลับเป็นความดี ดีเลยกลายเป็นคุณ และทำให้เกิดคุณประโยชน์แก่ตัวของเราขึ้นมา ถึงว่าอารมณ์มีทุกคน ทั้งอดีตทั้งอนาคต ทั้งปัจจุบัน เพราะเหตุที่เรามีปัญญา น้อย เราไม่มีอุบายสามารถที่จะกำจัด มันยังค่อยรบกวนเราอยู่ตลอดเวลา การที่เราพยายามทำความดีและพยายามกำจัด กิเลสที่มันทำให้เราเดือดร้อนเป็นทุกข์นี้ ตามภาษาสมมติที่เรียกเรียกกันจะเรียกว่า ทำกรรมฐาน หรืออีกในหนึ่งที่เรียกว่า เพื่อชำระกิเลส ถ้าพูดให้มันสวยหน่อยเพื่อให้มันงดงามขึ้นหน่อย เรียกว่าตปธรรม คือการแผดเผา การแผดเผามีในหลายอย่าง พระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนาไว้ด้วยการเจริญฌาน คือทำจิตให้สงบเพ่งอยู่ในอารมณ์มันเดียวดังอธิบายมาแล้วคือมีอุบาย มีอารมณ์ ที่เรียกว่ากรรมฐานสี่สิบเป็นอารมณ์ สำหรับแผดเผาอารมณ์ หยาบช้าเร็วช้า เช่นอสุภะเพ่งพิจารณาของไม่งาม ก็จะเป็นเหตุให้ ไม่ให้หลงมัวเมา ในสิ่งที่เรายึดถือเป็นของสดสวยงดงาม เป็นของปฏิกูลโสโครกน่าสูญเสีย เราเห็นว่าเป็น ของไม่เที่ยงเราก็ยัง พิจารณาเห็นเพ่งเป็นของไม่เที่ยง ที่จะถืออัตตาที่ถือว่าเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นของ เป็นของจีรังถาวร เรามาแยกแยะพิจารณากายของเราเห็นเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม กระจายตัวของเราออกไป ก็จะเห็นเป็นสักแต่ว่าธาตุแต่ว่าดินน้ำไฟลม เรื่องทั้งหลายเหล่านี้พระพุทธเจ้าท่านสอนนั่น สอนให้ แยกแยะสัดส่วน ออกไปเช่น ตัวคนเรา เป็นแต่เพียงสักว่าธาตุไม่ใช่กิเลส คือดินน้ำไฟลมไม่ใช่กิเลส ขันธ์คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่ใช่กิเลส รูปก็ไม่ใช่กิเลส เวทนาคือความสุขความทุกข์ก็ไม่ใช่กิเลสเรื่องชื่อของความสุขความทุกข์ มันจะเป็นกิเลสอะไร สัญญาความจำ ก็ไม่ใช่กิเลส ก็เป็นสักแต่ว่าจำ สังขารความคิดความนึกความปรุงความแต่ง มันก็ธรรมดาสภาพมันคิดนึกปรุงแต่งอยู่ วิญญาณความรู้สึกก็สักแต่ว่าวิญมีความรู้สึกเช่นเรารู้สึกเย็น รู้สึกแล้วก็เรียกความรู้สึกที่แรกเรียกว่าวิญญาณเรียกว่าวิญญาณความรู้สึก ร้อนก็เป็นวิญก็เป็นวิญญาณ สักแต่ว่าร้อน มันไม่ใช่กิเลสอันที่เย็นนั่น เราเข้าไปยึดว่าเราเย็นนั่นต่างหากคือตัวกิเลสไม่พอใจแล้ว ร้อนนั้นเราเข้าไปยึดว่าเราร้อนนั่นต่างหาก มันเป็นตัวกิเลส คือว่าถือว่าเราร้อน ถ้าหากไปเห็นว่าร้อนนั่น เป็นพิษของ ไอของแดดไอของ ความร้อนของไฟ มันร้อนนั่นคือความรู้สึกเพราะมันสัมผัส เกิดความรู้สึกขึ้นท่านก็บอกว่าสัมผัสแต่ชาเวทนา ท่านก็เรียกว่าสัมผัสไม่ใช่กิเลส ถ้าเราเอาตัวเข้าไปใส่ ความร้อนหรือความสัมผัส อันนั้นกลับกลายเป็นตัวกิเลสคือไม่พอใจหรือพอใจ ฉะนั้นท่านแยกแยะออกไว้ สำหรับให้รู้ชื่อรู้นามรู้ตนรู้ตัวรู้หน้ารู้ตาของมันต่างหาก ไม่ใช่เราจะไปเอา อายตนะก็เช่นเดียวกัน ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ ไม่ใช่กิเลส ตาไว้สลับดูมันจะเป็นกิเลสอะไรจะดูไม่ใช่อยากดู ใครมีตาก็ดูสิพระพุทธเจ้าท่านก็มีตาท่านก็ดูสาวกทั้งหลายท่านมีตาท่านก็ดู หูนั่นก็ฟังได้ยินเหมือนกันจมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรส มีเหมือนกันรู้จักเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยว อาหารที่บริโภคเข้าไปฉันเข้าไป ท่านก็รู้เหมือนกัน เย็นร้อนนอนแข็งท่านก็รู้เหมือนกันหนาวเย็นท่านไม่ใช่ไม่รู้ คนไม่รู้ก็คือคนตาย อันนี้ท่านไม่ใช่คนตาย คนเป็นดีๆนี่แหละเหมือนกับเราเขาเมื่อเราท่านทั้งหลายนี่แหละ แต่ด้วยเหตุที่ท่านเห็นชัด ว่าอันนั้นเป็นอันนั้น อันนั้นเป็นสัมผัสอันนั้นเป็น ตานั้นเป็นรูปอันนั้นเป็นเสียงอันนั้นเป็นหู เกิดความรู้สึกเป็นเพราะสัมผัสท่านรู้หมดเข้าใจหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวของมัน ถ้าหากจะยึดเข้า มันเป็นตัวอุปทานมันเป็นกิเลส ตัวกิเลสเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดโทษทุกข์ ท่านเข้าใจชัดอย่างนี้ท่านไล่หมดได้เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างรู้เรื่องหมดทุกประการ ไม่ทราบจะไปยึดอะไร ตามเป็นจริงหรือตามเป็นจริงหรือทราบไม่ทราบจะยึดอะไร ไม่มีเรื่องยึดยึดมันก็ไม่ได้ แต่ไปยึดเอาเวทนามันก็ไม่ได้ยึดเอาสุขเอาทุกข์มันก็ไม่ได้ แต่ไปยึดเอาสัมผัสเอาเย็นร้อนเอาแข็งมันก็ไม่ได้ มันมีแล้วก็ใช้ไป ใช้ไปในหน้าที่ของมันแล้วก็หมดเรื่องกันไป รู้จักหน้าที่ของสิ่งนั้นนั้น นี่จึงว่า ให้รู้จัก ถึงเรื่อง อารมณ์ ให้เข้าใจถึงเรื่องอารมณ์ อารมณ์ไม่ใช่เป็นกิเลส มันเป็นอารมณ์ในทางดีก็มีทางชั่วก็มี อย่างเราไป พิจารณาสุภะเห็นปฏิกูลแล้วเห็นเป็นธาตุเห็นเป็นของตายเป็นความตาย อารมณ์ มันเป็นอารมณ์ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องกิเลส หากเราคิดถึงอดีตอนาคต มันก็เป็นเรื่องอดีตอนาคตมันก็อยู่เพียงแค่อดีตอนาคต ถ้าหากเราไม่เข้าไปเดือดร้อนเป็นทุกข์มันก็ไม่ใช่กิเลส ถ้าไม่ใช่ กิเลสแล้ว ตัวคนเรานะทุกคน มีอายตนะครบครันบริบูรณ์มาทุกสิ่งทุกอย่างสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งมีมั้ย กินเอมีดีมีชั่วมั้ย ถ้าหากกิเลสอย่างนี้ถ้าหากจะยึดเอาเป็นตัวเป็นตัวร้อนหมดเลย ถ้าไม่ยึดแล้วก็เป็นสภาวะที่ มีอยู่เช่นนั้นเกิดอยู่เช่นนั้นดับอยู่อย่างนั้น มันก็หมดเรื่องก็สบาย แล้วไปสู้อะไรแต่ทำอะไรทัน เราปฏิบัติทำอะไรสู้อะไรก็สู้อันนี้แหละคือให้รู้เท่าเนี่ยคำว่าสู้ คือว่าไม่ให้หลงมัน คันเป็นหลงแล้วมัน เป็นตัวกิเลสสู้ไม่ให้หลงที่จะไม่ให้หลงก็เพราะพิจารณาเห็นตามเป็นจริง อารมณ์บางทีทำเมื่อวานนี้ หรือทำเดียว เดือนแล้วนี่หรือทำเมื่อปีกายนี้อันที่ทำไปได้ เอามาเนื้อคิด หรือว่าคิดไปข้างหน้าส่งไปข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรอย่างนี้เรียกว่าอารมณ์ใช่ไหม อันนั้นก็ถ้าหากเราเห็นโทษเป็นของน่าเบื่อหน่าย เราสละเสีย แล้วปล่อยวางลงไปเสีย เอาปัจจุบัน คือว่าปัจจุบันที่จะอยู่ได้ก็เพราะมีอารมณ์เหมือนกัน อารมณ์อะไรที่จะอยู่ในปัจจุบันที่จะอยู่ได้ เช่นพิจารณาถึงธาตุพิจารณาถึงความตาย พิจารณาถึงของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และเป็นเหตุพิจารณาถึงเรื่องเป็นของน่าเกลียดและเบื่อหน่าย เราเป็นทาสของมัน มันใช้เรามานมนาน มันบังคับเราใช้เรามาหัววัดหัวเหวี่ยงหัวการหัวเหวี่ยง มาไว้จะกี่เท่าไหร่ นี่มันไม่ ได้ทำประโยชน์อะไรให้แก่เราเลย นี่แต่ใช้เราล่ำไป เมื่อเราเห็นโทษเช่นนี้ ก็เป็นเหตุ ระลึกถึงเรื่องที่ เรายอมเป็นทาสของมัน อ๋อเรื่องเป็นทาสของเขาเองนี่มาหาความสุขไม่ได้นี่ หลงมาอย่างนี้เอง นั่น เรารู้ในที่ว่าเราเป็นทาสยอมเป็นทาสนะ แล้วคราวนี้เราจะให้มันพ้นจากทาสด้วยเหตุที่เราไม่ยอมเป็นทาสของมัน ที่จะไม่ยอมเป็นทาสมันก็เพราะมารู้เรื่องรู้เท่า เห็นโทษเห็นภัย ตามเป็นจริง มันก็กลับเป็นตัวปัญญา ให้เกิดวิชาความรู้ฉลาด จิตใจเราก็กล้าหาญ อ๋อวิธีนี้เองที่เป็นที่ทำให้เป็นอิสระ พ้นจากทาสของเขาคือวิธีนี้เอง เราก็จะได้ยึดมั่นถือมั่นในอุบายนั้น รักษาอุบายนั้นพิจารณาต่อไป นี่ว่าถึงเรื่องอารมณ์ ให้เข้าใจ เราปฏิบัติภาวนาไม่รู้เรื่อง ว่าอะไรเป็นอะไร ให้คนที่เกิดกระจับอะไรไม่ถูก เนาะการ ศึกษาเราเรียนธรรมวินัยการฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าฟังอุบายที่เทศต่างๆ เราจะศึกษาให้รู้เรื่องทั้งหลายเหล่านี้แหละ ไม่ใช่นั่งหลับตาภาวนาจะให้เป็นไปเลยทีเดียวเป็นได้เสียยากเป็นแล้วก็ไม่รู้เรื่องอีกเหมือนกัน ไม่ทราบว่าได้เป็นอะไร ดังนั้นผู้ที่ภาวนาได้ทำความเพียรทั้งหลาย เมื่อไปเห็นอะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้นมาได้ความ แปลกประหลาดนะเป็นถือว่าเป็นของดีของดีเลยเข้าไปหลงยึดหลงถือเอาสิ่งนั้นเป็นมั่นเหมาะซะเลย แต่ว่าสิ่งนั้นมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่จริงเป็นของปลอม นานๆนั้นเข้าก็ มัน เสื่อมสูญไปใช่หรือของนั้นไม่ใช่ของจริงใช่ไหมครั้นี้ก็เลย น้อยใจ เสียใจเกิดความความท้อแท้อ่อนแอในการปฏิบัติ ว่าดีที่ขนาดนี้ก็ยัง เลี้ยวไหลไปได้ดีทั้งขนาดนี้จริงทั้งขนาดนี้ก็ยังเสื่อมสูญไปได้อันนี้ก็เป็นของจริงแล้วมันไม่ใช่ของจริงนี่มันของเลอะเหลวกว่านี้ แต่วันนี้สุดก็เลย นึกที่ตัวเองว่าสิ่งทั้งปวงว่าปฏิบัติทั้งปวงไม่มีอะไรดี เป็นเรื่องของเลอะเหลวไปทั้งนั้น ก็เลยเสื่อมเพราะเหตุที่ไม่เข้าใจอย่างนี้ ซึ่งไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นในการอธิบายวันนี้ก็เพียงอธิบายที่เพียงว่าอารมณ์มันเดียวเท่านั้นไม่ใช่อื่นไกลทุกๆคนพิจารณาด้วยเถอะ หมายความว่า อารมณ์หมายความสิ่งใดความคิดนึกหรืออะไรก็ตามเถอะที่มันไปติดอยู่ในใจของตน สละไม่ได้วางไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้อันนั้นเรียกว่าอารมณ์อันนั้นคือตัวภัยใหญ่ร้ายกาจที่สุด นั่นคือ ภัยของสมาธิภาวนาอันนั้นคือ เรื่องกิเลส อันนั้นเป็นเรื่องวัฏฏะ อันนั้นเป็นเรื่องวนเวียนของสัตว์ อันนั้นเป็นเหตุที่จะให้ภพชาติยืนนาน มันมีที่สิ้นที่สุด ถ้าใครชำระลงไปได้ทันทีทันควร หรือว่ามันช้าลงไป หรือว่าไม่มีอะไรติดเลยเราก็ยืนยันตนได้ตัดสินตนได้ ว่าถ้าหากว่ามันชำระลงไปได้เออก็เรียกว่าใกล้เข้ามาละ เราจะ การวนเวียนของเราหรือ การท่องเที่ยวของเราเรียกว่าสั้นเข้าไป ถ้าได้ทันใจเพื่อมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมาแล้วตัดสินได้ปล่อยวางได้ แล้วก็เชื่อมั่นในใจของตนนะเออใกล้เข้ามาที่สุด ยังไม่ทันหมดแต่ว่าสวนจะหมดแล้ว ถ้าหากว่า เราไม่มีเลยอะไรมากระทบก็ปล่อยวาง คือความรู้เท่าเบื่อหน่ายเห็นโทษอยู่ตลอดเวลา เราไม่ยึดถือเอาเป็นอารมณ์ อารมณ์เกิดขึ้นเราไม่ยึดเราไม่ถือเรารู้เท่าเข้าใจตามเป็นจริง วางปล่อยวางตามเฉยซะเป็นสภาวะอันหนึ่งเรียกว่าสภาวธรรม นั่นเรียกว่าเราเข้าถึงสภาวธรรม มันก็มีเรื่องที่จะสืบต่อต่อไป การรู้เท่าเข้าใจอย่างนี้จึงเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ อธิบายไปในวันนี้ก็เพียงอารมณ์เดียว เพราะฉะนั้นก็ขอทุกๆคน พิจารณาดูเพราะมีอยู่ในตัวของตนทุกคนแล้ว พากันชำระสาสางปัดเป่าให้มันระงับดับสูญแล้วมันเป็น ข้าศึกอยู่ภายใน จึงเรียกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกอะระหะโต ผู้ไกลจากกิเลสหรือว่าเป็นผู้ หักเสียซึ่งกงกรรมแห่งสังสารจักร ก็คือหมายความว่า มันไม่วนคือมันไม่ต่อนั่นเองมันหักลงเพียงแค่นั้น สังสารจักรคือสิ่งที่อารมณ์ที่มารบกวนมันไม่มี มันมาแล้วก็หักลงทันทีปรากฏขึ้นมาก็หักลงทันที นั่นเรียกว่ามันหัก กงกรรมแห่งสังสารจักร คำว่ากรรมก็คือว่ากรรมรถกรรมล้อกรรมเกวียนนั่นเอง มันมีเครื่อง ยันกันไว้ ล้อเกวียนมันจะค่อยหมุนถ้ากงกรรมมันหักไปแล้วมันก็หมุนไม่ได้ อารมณ์ทั้งหลายถ้าหากเราเห็นโทษเห็นภัย ก็จะปล่อยวางหักลงไปได้ทันทีเลยส่วนมันก็ไม่มีการที่จะหมุนต่อไปมันก็หยุดนิ่ง นั่นแหละสิ่งที่เราต้องการปรารถนาเพราะฉะนั้นทุกๆคนก็จะพากันอบรมตนฝึกฝนตนให้เข้าถึงตรงนั้น จึงจะเป็นผลประโยชน์ยิ่งใหญ่ไพศาล ตั้งอธิบายมาก็ด้วยประการฉะนี้